วันนี้จะพามาซ่อมลำโพงครับ กรณีลำโพงตัวนี้ ไว้ไม่ขาด ไม่ไหม้ แม่เหล็กเคลื่อนนะครับ เพื่อนๆแม่เหล็กเคลื่อน เวลามันเคลื่อนถูกจุดมันก็จะไม่เบียดเคลื่อนไม่ถูกจุด ตัวนี้เคลื่อนไปไม่ถูกจุด เห็นไหมเพื่อนๆมันเบียด เนี่ย ถ้าเราลื้อออกมาเปลี่ยนไว้อย่างเดียวก็ไม่จบนะ เรามีวิธีทำ ดูการเคลื่อนของเขานะเพื่อนๆนะแม่เหล็กอยู่นิ่งๆ ตัวโครงเนี่ยมันขยับได้นี่ เห็นไหมเพื่อนตัวโครงของลำโพงมันขยับได้ ตัวนี้คิดว่ารุ่นนี้มันมีน็อตขันอยู่ข้างในนี่ เราต้องรื้อสไปเดอร์ออกมา ยกสไปเดอร์ออก แล้วค่อยเอาไขควงหาวิธีเอาไขควงเข้าไปขันให้มันแน่นนะ อันนี้ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าแล้วก็ค่อยๆใช้คัตเตอร์เนี่ย แซะๆขึ้นมาแล้วให้เห็นหัวน็อตนะมันใช้3ตัวหรือ4ตัว5ตัวเรายังไม่รู้ต้องแคะออกมาดูก่อนต้องเห็นหัวน็อตก่อนนะ เพื่อนๆเดี๋ยวรอดูกันนะครับ นะเพื่อนๆใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าเข้าไปสักหน่อย พอมันเป็นรูขึ้นมาอย่างนี้ แล้วค่อยใช้ไขควงก็ได้ ค่อยๆดันขึ้นเพราะว่าสไปเดอร์ถือความร้อนกาวก็จะอ่อนตัวก็จะขึ้นได้แล้วก็จะมามองดูว่าปลายไอ้ตรงน็อตมันอยู่ตรงไหน นะเพื่อนๆเห็นไหมนี่หัวน็อตเนี่ย มีกี่ตัวเดี๋ยวจะนับให้ดูนะเพื่อนๆนะขันเข้าไปเราหาวิธีมันอยู่ในมุมแคบ หาวิธีก็ต้องใช้นี่ตัวช่วยอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ สอดเข้าไปหาวิธีขันเข้าไปให้มันแน่นทุกตัว เรายกสไปเดอร์ออก ขึ้นมาแล้วยังขันน็อตไม่ได้นะเพื่อนๆเห็นไหมหัวน็อตอ่ะเพราะว่าหัวน็อตมันต้อง เวลาขันเราต้องขันลงทางตรงนะถ้าเราโค้งเข้าไปอย่างนี้ก็ไม่ได้อุปกรณ์ตัวนี้ ก็ไม่ได้มันไม่มีกำลังเลย ก็มีอีกวิธีนะเพื่อนๆนะเปิดหน้าลำโพง เปิดฝาครอบไว้ออก แล้วก็ ยก ไว้ขึ้นอย่างนี้นะเพื่อนแล้วกาว ตาช้างเนี่ยหยอดลงตรงนี้ยกเพื่อไม่ให้กาวตาช้าง ไปติดกับไว้ที่อยู่ในรูแม่เหล็กนี่ เราก็กาวตาช้างหยอดเข้าตรงนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้เป็นหน้างานจริงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ต้องเปิดหน้า ลำโพงก่อนนะเพื่อนๆนะ เปิดหน้าตรงนี้ ก็เปิดเหมือนที่เคยทำแหละครับใช้เครื่องเป่าลมร้อน เป่า ใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่า ใช้ความร้อนไม่เกิน215ก็แชะแชะแชะออกนะอันนี้เปิดแล้วอันนี้คือ แนะนำ ตามขั้นตอน นะเพื่อนๆ ถ้าไม่ทำวิธีนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ให้รื้อ สไปเดอร์ข้างล่างเรารื้อแล้ว ข้างล่างเรารื้อออกมาแล้วสไปเดอร์ แต่ให้รื้อเนี่ยกระดาษเปลือยกระดาษเนี่ยออก ขอบทับนี่เราก็ต้องขึ้นมาซะก่อน ขอบทับรื้อออกมาแล้วก็เปลือยกระดาษที่แปะอยู่กับขอบลำโพงนี่ รื้อออกมาวิธีนี้ก็ได้รื้อออกมายกออกมาเลยแล้วก็ไปดูขันน็อตติดกาวนี่ก็ได้มันเป็นวิธีที่ยาก เป็นวิธีสุดท้ายถ้าทำวิธีนี้ไม่ได้ก็ต้องเลือกวิธีสุดท้ายมันทำยากเราจะหาวิธี ที่มันง่ายซะก่อนก็คือ หาวิธียก ไว้ขึ้น ยกไว้ขึ้นแล้วก็ติดกาวไม่ให้กาวเพื่อไม่ให้กาว ไหลเข้าไปเลอะ ในไว้ลำโพงถ้า ในร่องรูไว้ลำโพงเนี่ยถ้ามีกาวเข้าไปติดก็คือจบเลย ต้องเปลี่ยนไว้ใหม่ ตะแคงขึ้นให้ได้90องศานะครับเพื่อนๆแล้วก็ บีบกาวลงให้รอบๆลำโพง บีบไปรอบๆแล้วก็ให้รีบวางลง ประมาณนี้นะ เพื่อนๆ แล้วก็ให้นำไปตากแดดนะเพื่อนๆนะตากสัก2 ชั่วโมง เพราะว่ากาวมันหนามันเยอะ พอตากแดดได้2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ ถอดอันนี้ออกแล้วก็ไปทำความสะอาดเป่าฝุ่นก่อนนะเพื่อนๆนะ อันนี้ยังไม่นั่นยังไม่ตั้งศูนย์คือตั้งตอนนั้นคือเอา พลาสติก สอดไว้เพื่อยกไว้ให้มันสูงไว้เฉยๆกลัวกาวเข้าไปเลอะในตัวไว้นะเพื่อนๆนะตัวนี้เอาไปทำความสะอาดคือเป่าฝุ่นซะก่อน แล้วค่อยมาตั้งศูนย์ใหม่แล้วก็ติดกาวนะเพื่อนๆนะ เป่าเศษฝุ่นเศษกาวนะเพื่อนเป่าเศษ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆให้ใช้กาว AB ผสมแล้วก็ติดเข้าไป ตรงขอบระหว่างสไปเดอร์กับ ขอบไอ้ตรงที่เขา ทำให้รองรับกับตัวสไปเดอร์นะเพื่อนๆนะขอบตรงนี้นะติดไปให้รอบๆนะตรงนี้พอติดไปรอบๆแล้วค่อยเอา แผ่น บางๆของไอ้ พลาสติกหรือแผ่นฟิล์มที่เราตัดรอไว้แล้วเนี่ยค่อยไปสอดรอบๆแล้วค่อยดันลงบังคับให้ ดันลงให้สุด เท่าที่จะดันได้เพราะว่าบังคับให้กาวกับสไปเดอร์มัน ติดสนิทกันเดี๋ยวทำให้ดูนะเพื่อนๆ เพื่อนขั้นตอนต่อไปนะครับ บีบกาวลงใส่ถุงยางพลาสติกที่เคยทำนะครับเพื่อนๆตัดมาทรงนี้ บีบลงไป กาว AB ผสมให้เร็วติดให้เร็วนะครับเพราะว่าอากาศร้อนช่วงนี้ กาวมันจะแห้งเร็วมันจะติดไม่รอบมันจะติดยากสักหน่อยนะครับเพื่อนๆต้องสอดมือ อะไรเข้าไปตามขั้นตอน นะ ปืดจืด ที่ผสมใส่กับถุงยางก็เพราะ ว่าให้มันควบคุมกาวได้ง่ายนะเพื่อนๆนะ จะได้ใช้เต็มประสิทธิภาพ ผสมให้เร็วติดให้เร็วนะเพื่อนๆนะ บีบเข้าไปให้รอบๆขอบของสไปเดอร์ที่ไปสัมผัสกับ วัสดุโครงสร้างที่เขาทำมารองรับกันนะเพื่อนๆนะ ก็แล้วแต่ถนัดนะบางคนก็ผสมใส่กระดาษแข็งพลาสติกแข็งแล้วก็ค่อยๆใช้วัสดุทาอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ผมถนัดอย่างนี้นะผมเคยทำประจำนะเพื่อนแล้วก็บีบเข้าไปรอบๆนะครับ พอเราติดกาวรอบๆสไปเดอร์แล้วนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ดันหน้ามันลงเพื่อให้สไปเดอร์ ดันลงไปสัมผัสกับวัสดุที่เขามารองรับขอบของสไปเดอร์นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ใช้ ฟิล์ม หรือไอ้เนี่ยพลาสติกแข็งเนี่ย สอด เพื่อไม่ให้มันดันขึ้นมานะเพื่อนๆนะสอดให้รอบๆนี้นะ สอดให้รอบๆเพื่อไม่ให้มันดันขึ้นมาจนกว่ากาวจะแห้ง สอดให้รอบๆนะครับเพื่อนๆสอดเพื่อ ให้ ไว้ อยู่ในศูนย์คือตั้งศูนย์ไว้ไปด้วยและก็บังคับ ให้สไปเดอร์ ที่อยู่เนี่ยเพื่อนๆให้มันสัมผัสกับกาวมากขึ้น เราจะไม่ได้บังคับมากก็เอาตัวนี้เลยไปบังคับเลย ดันให้ ลงลึกๆเลยเพราะว่าถ้า เสร็จแล้วเราดึง พลาสติกขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะดีดตัวขึ้นมาเองตามสภาพของสไปเดอร์และกรวยกระดาษ เป็นการตั้งศูนย์ในตัว พวกกาวแห้งดีแล้วก็ถอดฟิล์มขึ้นมานะครับเพื่อนๆกาวแห้งดีถอดฟิล์มขึ้นมา ถอดขึ้นมาให้หมดตรวจสอบฝุ่นตรวจสอบเศษกาวด้วย แล้วก็มาขยับดูไม่มีอะไรเสียดนะครับแต่ก่อนมันเสียดนะเพื่อนๆตรงนี้เสียดเห็นไหม เสียดจน โลหะ มันบางจนมองเห็นเส้นลวดทองแดงเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่เสียดแล้วเพราะว่าเราตั้งศูนย์แล้วปรับสไปเดอร์ใหม่ใส่กาวใหม่ นะเพื่อนเราก็มาวัดดูตั้งมิเตอร์คูณ1จะมีเสียงด้วยนะเพื่อนๆนะ วัดดูสุดท้ายว่ามัน ผ่านไหมเห็นไหมเพื่อน จะมีเสียงจวดๆแล้วก็ ใช้ไฟ5โวลต์เคลียร์ดูก็ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ ถือว่าผ่านแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ปิดฝา ก็ใช้กาวยางก็ได้นะครับหรือ อีพ็อกซี่ก็ลงทุนเยอะ